สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกันนะครับว่า Cryptotab เนี่ยเข้าใจจริงไม่อิงนิยายนะครับ ส่วนเรื่องนี้เด็ดครับบอกเลย <laughs> โอเค วันที่ผมเบิกก็คือวันที่ 24 นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 30นะได้ตอน เนี่ยมันขึ้นว่ามันส่งมาให้ผม ส่งเงินมาให้ผมตอน ตี 5:50 นนะครับ แต่ว่าทาง Zipmex เนี่ยแจ้งมาว่าผมได้ตังค์ตอนกี่โมงวะ ตอนประมาณ 6 โมงอะนะ แล้วนี่ก็เป็นพอร์ตของ Zipmex ของผมนะครับ ก็ ผมเอาเงินเบิกเข้าไปใน Zipmex แค่ 8,000 เองนะครับ ตอนนี้กำไรมาแล้ว 6,000 บาท ถ้าถอนตอนนี้ก็กำไร 6,000 นะจ๊ะ แต่ว่าดูช่วงนี้น่าจะลงเรื่อยๆนะครับสำหรับ Zipmex Token เนี่ย ก็ไอเนี้ยอาจจะเห็นน้อยนะครับ เห็นว่ามันมีแค่1.1 ZMT เองทำไมมีตังค์ตั้ง 14,000 อันนี้คือผมเอาไปล็อกไว้นะครับ ล็อกไว้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ก็คือ มันจะได้ จริงๆเขาไม่เรียกดอกเบี้ยเขาเรียก รายได้หรือโบนัสนะครับ เพราะว่ามันเรียกเป็นดอกเบี้ยไม่ได้ผิดกฎหมาย นะจ๊ะ แต่ว่าบริษัทเขาไม่ผิดกฎหมายนะครับกลต.ควบคุมนะครับ ก็ จะมาอัปเดตตรงนี้ว่าครั้งที่3นี่เร็วมากเลย ครั้งที่2เนี่ย ผมรอตั้ง10วันเนี่ย แล้วก็ครั้งแรกนี่รอนานกว่านะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่ว่าจำไม่ได้ว่านานแค่ไหน แต่ว่า สำหรับครั้งนี้ รอแค่6วันเองได้แล้วนะ แล้วก็มาคุยเรื่อง Zipmex กันก่อนดีกว่านะครับ คือไอ้ Zipmex เนี่ยที่ผมอยากจะแนะนำเพราะว่ามันได้รายได้เว้ย ก็คือ เนี่ย ผมมี USDT อ่ะอย่างเมื่อกี้ที่เห็นเนาะ USDT ผมมีแค่ไม่ถึง1 US ดอลลาร์เองแต่ได้ดอกเบี้ยตลอดเลย เห็นนะ ก็คือเนี่ยได้ 0.24 0.23 0.21 เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลย เพราะมันเป็นดอกเบี้ยท็อปต้น แล้วก็คิดทุกวันนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าไปฝากเงินที่อื่นเนี่ยไม่ได้นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ Zipmex เนี่ย มันจะเร็ว เอ้ยไม่ใช่มันจะเร็ว มันจะแพงกว่านะ ราคาของเหรียญเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรา ขุด Bitcoin เนี้ย หรือว่าขุดอย่างอื่นอ่ะ คือได้มาฟรีๆอ่ะ แล้วมันเหรียญมันสามารถเอามา ซื้อขายที่นี่ได้นะ ผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เอามาฝากที่นี่นะ เพราะว่ามันมีดอกเบี้ยนะครับ แต่ว่า ไอ้ไม่ใช่ดอกเบี้ย มันมีรายได้ มีโบนัสเพิ่มให้ แต่ว่าจำไม่ได้แล้วมันโบนัสมีอะไรมั่งมันต้องดูที่นี่นะ เนี่ย ก็มี BTC L มี Litecoin มี Ethereum เนาะ แล้วก็มี USDC USDT อ๋อมีโกมีไม่กี่ตัวเองนะแต่ถ้าเราขุด Bitcoin หรือ ETH เนี่ยก็มาฝากเนี่ยมันจะได้ APY นะ ซึ่งมันไม่เยอะหรอกนะแต่ก็เราก็ไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องทำอะไรเลยไงเอามาฝากอย่างเดียวก็ได้ดอกเบี้ย เนาะแต่ถ้าเป็น ไอ้ DeFi เนี่ย หรือเขาเรียก DeFi ก็ไม่รู้ DeFi เนาะน่าจะเรียก DeFi มากกว่าอันนี้เราต้องมีขั้นตอนกระบวนการเยอะมากเลย อันนี้ก็ ผมล็อกเพิ่ม เอาเคลียร์ต้องใส่นี่ 100% ล็อกเพิ่ม ป้าบเข้าไปล็อกไปเป็น115แล้วนะจ๊ะ นั่นแหละครับวันนี้ก็ มาแนะนำแค่นี้แหละเนาะว่าแบบมันยังจ่ายอยู่นะแล้วก็เร็วขึ้นกว่าคราวที่แล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆ ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วครับสวัสดีครับ